ก่อนเขาสมมติเขาเหลืออีกตลอดชีวิตเนี่ยเหลืออีกสามสิบ วันนี้มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในสังคมไทย คือ สังคมไทยกำลัง นำเรื่อง การพูดคุยเงื่อนไขหนึ่งที่เรา ต้องเอามาคุยกันนะฮะ เงื่อนไขเรื่องความเป็นธรรม วันอีดิลฟิตรีซึ่งเลยมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วแต่ว่าผมถือว่ายังเป็นช่วงของ วันนั้นเป็นมงคลเนี่ยผมเองก็ต้องขออวยพรให้กับ คนที่อยู่ข้างในทุกคนนะฮะ กับญาติๆพี่น้องอยู่ข้างนอก จงมีสุขภาพร่างกายเข้มแข็งนะมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็สิ่งที่ท่านได้ทำมาในช่วงเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนมงคลเนี่ยเชื่อว่า จะทำให้ท่านได้รับแต่สิ่งดีๆและได้ออกไปร่วมกัน สร้างความเจริญร่วมกันพัฒนาพื้นที่ของเราร่วมกันดูแล เรื่องการศึกษาของลูกหลาน ในเร็วๆนะครับก็ขอให้ทุกคนจงประสบความสุขทุกคนนะครับขอขอบคุณมากครับ